อันนี้ก็เกี่ยวกับวัดอีกฮะคือมีการแชร์เรื่องราวว่าชาวบ้านแห่กันไปที่สระน้ำวัดบ้านโคกสะอาดอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วก็แห่กันไปนั่งไหว้พญานาคเห็นบอกว่ามันมีภาพด้วยนะฮะให้ดูภาพนิ่งก่อนซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นพญานาคผุดขึ้นมาเห็นสันหลังไหมของพญานาค
ค่ะ
นี่ฮะนี่มุงกันใหญ่เลยฮะ
เห็นมีคลิปชูคอด้วยนะ
ยังไม่ต้องคลิปเอาภาพที่โอ้โหนี่อันนี้คือภาพนิ่งก่อนนะให้ดูภาพนิ่งขอเสียงข้อคอหน่อยสิจิตดีเขากำลังจะไหว้
เออ
เจาะจอมาหน่อย เห็นบอกจะขอโชคขอราบ
พญานาคเหรอ
เ
สาธุสาธุ
ร็วๆ
อะไร
สาธุสาธุ
ใช่เหรอ
นี่เห็นไหมมาโอ้โห
เปิดเปิดเปิด สาธุยายหวัง
เขาเรียกยายหวังเธออะยายหวัง
โอ้โฮ
ล่าสุด ไปทั้งหมดนี้อันนี้คือมุมพระนะฮะพระยังบอกขนาดนี้นี่ฮะแห่ไหว้กันใหญ่เลยฮะแล้วไปกันที่แหล่งน้ำในวัดแห่งนี้นี่ฮะไหน นี่ โอ้ยถ่ายกันใหญ่เลย แล้วในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปติดตามข่าวนี้จิตดี
ค่ะ
ชาวบ้านก็บอกพญานาคมาแล้วคุณผู้ชมดูฮะวินาทีพญานาคขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือยังไง เด็กๆก็นี่มา นี่ พญานาค ฟังเสียงพระเนี่ยนะฮะพระก็บอกเอาชาวบ้านเขาเชื่อพระก็สร้างบอร์ดให้เลยเนี่ยนะฮะติดใหญ่เลยเป็นพญานาคพ่อปู่แม่ย่าอะไรมากันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะฟังเสียงพระเขาหน่อยฮะ
หาอาตมาเขาเห็นเขาก็เลยเรียกอาตมาลงไปจากกุฏไปถ่ายรูป
อืม
พอดีอาตมาก็ไปถ่ายแล้วก็เอาภาพมาขยายก็เห็นเป็นน้ำวง ทั้งที่น้ำมันนิ่งมันไม่มีอะไรแต่ไปขยายแล้วมันเห็นน้ำเป็นน้ำวงโอ้หลายขนาดโยม
หลายขนาด
หลายขนาด
เป็นยังไงบ้างครับลักษณะ
สี มีสีขาวบางสีคล้ายๆเผือกโยมแล้วก็มีคล้ายๆสีทอง
ครับ
แล้วก็จะออกดำๆหน่อย
อืม
มีหลายขนาดเห็นไหมโยมจะเห็นในภาพเด้อที่ในวิดีโอ โยมเชียร์แกก็ขึ้น แกชูคอขึ้นตามแรงเชียร์โยมด้วย
ครับ
ตรงนั้น
นี่พระก็เป็นกับเขาด้วยเนี่ยนะฮะพญานาคมาตามแรงเชียร์เนี่ยนะฮะพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยนะฮะแล้วในระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำเนี่ยเขาบอกนี่คือพญานาคมาแล้วฮะมาปรากฏต่อหน้ากล้องเราก็อย่างนี้เราก็ว่ากันไม่ได้เขาเชื่อว่าเป็นพญานาคกันในบ่อเนี่ยนะฮะพระก็เชื่อชาวบ้านก็เชื่อเราก็ต้องฟังสัตวแพทย์บ้างฮะคุณหมอวีฮะคุณหมอทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนา คุณหมอบอกนี่ไม่ใช่พญานาคฮะนี่เขาเรียกว่างูสายรุ้ง ไหนเราก็เลยลองเทียบนะฮะพญานาคที่ชาวบ้านกำลังไหว้พระกำลังเชื่อกับงูสายรุ้งคุณผู้ชมดูฮะตัวคล้ายกันไหมงูพญานาคณวันนี้เนี่ยนะฮะทางซ้ายมือที่อมรินทร์ถ่ายภาพได้และชาวบ้านเรียกว่าพญานาคส่วนขวามือฮะนี่คืองูสายรุ้งงูสายรุ้งเป็นยังไงเป็นงูที่อยู่ในน้ำอ่ะนี่ฮะ กลับไปที่คลิปสาธุหน่อยฮะทีมงานลองเปิดคลิปสาธุซึ่งถ้าดูจากคลิปสาธุเนี่ยจะชัดมากที่มืดๆหน่อยเนี่ยนะแล้วก็ฉายแสงไฟแล้วชาวบ้านก็สาธุสาธุนี่จีดีดู
คนไหนบ้างสั่งเสียงเพลง
อ๋อ
นี่
สา ลูกฟังเปิดลูกเปิด
โอ้
ผู้ใหญ่หวัง
นี่แหละฮะคืองูฮะมันจะอยู่ริมน้ำอยู่ในคลองอยู่ตามวัชพืชต้นไม้ เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่พญานาคถามว่าแล้วทำไมมาถึงอยู่ในน้ำได้ก็มันเป็นงูสายรุ้งเนี่ยนะฮะมันหายใจเนี่ยนะฮะแบบนี้ได้อยู่แล้วโดยงูเนี่ยใช้ปอดในการหายใจไม่ได้ใช้เหงือกเหมือนปลาจึงมีการโผล่ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาอากาศหลังจากนั้นมันก็ลงไปนี่ที่กำลังสาธุกันหรือแม้แต่วันนี้ภาพที่อมรินทร์ทีวีได้ขอดูภาพที่อมรินทร์ได้หน่อยที่พญานาคที่ชาวบ้านบอกมันผุดขึ้นมาเนี่ย มันมาเอาอากาศหมอบอก แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวพญานาคงูฮะมันก็จะลงไป
ส่วนสีของมันล่ะคะนี่คุณหมอบอกว่า
เฮ้ยลงแล้วพญานาคลงแล้วอย่าเพิ่งให้ท่านกลับถ้ำก่อน
ต้องมาตามเสียงเรียกใช่ไหม
ท่านกลับถ้ำแล้วนะฮะ แล้วนี่ชาวบ้านก็บอกเนี่ยท่านก็นี่เห็นไหมลงถ้ำแล้วปึ๊บ ต่อชิดดีว่ายังไง
ส่วนงูนี้นะคะที่เป็นสีสันเห็นเป็นเหลือบๆอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกล็ดของเงาค่ะที่สีด้านข้างจะเห็นชัดเจนทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพญานาค
อ๋อเวลามันสะท้อนแสงเกล็ดมัน
เป็นเกล็ดของมันใช่เหมือนสายรุ้ง
ทั้งหมดนี้แล้วแต่นะฮะพระท่านก็ว่าพญานาคชาวบ้านก็ว่าพญานาคสร้างซุ้มสร้างธูปสร้างเทียนมากันเต็มไปหมดแล้วนะฮะ